ได้ตัวหนึ่งแล้ว ใหญ่แต่ไม่ใหญ่คักปะเลย ปลาป่อย ดอกละ โอ้ย ยุ่มยางเลย นี่ นี่ มาแล้วหลายตัวเลย เอาเลยตัวใหญ่นะ สิได้ปิ้งเลย เสื้อเกลือแต่จิต เสื้อเกลือท่าแล้วน้ำแซ่บ นี่ มาตัว กับทายสบายดีและก็สวัสดีนะ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่ตามและก็เข้ามาชมนะ มื้อนี้ออกมาไฮ่ไปทุกคน ไฮ่อีแม่ได้ ออกมาหา ว่าสิมาหาเห็ด แต่ว่าเมื่อยบนดงบนเหล่าล่ะ ไปขอเลิกก็เห็ดเฒ่ามาแล้ว เห็ดเปื่อยล่ะ พอมื้อวานซืนนี่มีได้ออกมามีว่างนะ ได้แต่หอย หอยเหลือ หาเก็บหอยก่อนบัดนี้ เดี๋ยวเลาะไปพุ้นละ ออกที่เถียงอีแม่พุ้นนะ แต่ว่าค่อยมาแต่ไฮ่เตอพุ้น เลาะหาเห็ดบนดงบนเหล่ามาได้ จนตอนนี้ก็จนจะค่ำแล้ว เวลาก็ 3 โมงละ เอาสิหามื้อกินแลงจักสิได้แล้วบ่เนาะทุกคนเอ้ย หาเก็บหอยก่อนบัดนี้ เป็นแนวเลย มันเห็ดไปขอเลิกก็มีแต่เห็ดเฒ่า น่ะ มาแล้วเห็นแล้วได้ หอยเลย หอยเหลือ นี่ทุกคน หอยเหลือขึ้นกกไม้สูงนี่ หมู่ห่านเพิ่นกล่าวมานะ น้ำจะท่วมได้ นี่ เห็นบ่ มันขึ้นกกไม้สูงนี่ มันฮู้จักเด้ ว่าฝนมันจะตกแฮง อันนี้ นี่ มีเกิน 2-3 มื้อเลย น้ำฝนตกท่วมแล้วนี่ นี่ มันขึ้นตามกกไม้ ตอนนี้ก็ฝนก็มืดๆ อยู่นะ แต่ว่าถ้าเบิ่งบื้นมื้อฮื้อพุ้นละ ฝนมันตกแฮงกะ พอหอยเหลือก็เก็บสามสี่หน่วยนะ เก็บมาอยู่แต่เทิงไม้ทุกหน่วยได้ ไป เราเอาสวนกล้วยพุ่นบัดนี้ นี่เอามาสวนกล้วยอีกแม่ละ โอ้ กล้วยนี่แซ่บเลยนี่ นี่ เป็นกล้วย กล้วยหอม กล้วยนี่นะ สุกนี่หอมหอม หอมหวานได้ มีเอาหน่อมันมาปลูกเนาะ พอได้พันธุ์มัน โอ้ มะนัดก็เป็นอยู่ยามนี้กันนี่ เป็นล่าแต่มะนัดนี่ เป็น คืออะไรแม่น แต่หัวปีผู้หากระปุ ปูน้ำหลังก็เลยเป็นน้ำหลัง นี่ อันนี้สิเป็นกล้วยปะนี่ อันนี้มีเม็ดกล้วยท่านี้ออกเลยนี่ เป็นกล้วยพะกอดกเลยดอก กล้วยนี่ก็หอมกล้วยนี่นะ หอมหวาน จะกล้วยเผื่อตัวนี้ ว่ากล้วยหอมกล้วยนี่ก็มีเม็ดมันสั้นตัวนี้บัด กล้วยโต๊ะบ่ ไปเลาะไปพูอ่ะนี่มาเจอนี่ก็เท่าไว้ทุกคนเลย เฮ็ดนะเห็นบ่ เท่ามาแล้ว เฮ็ดเปาะอันนี้นะ มีแต่เจอเฮ็ดเท่า นี่ เอาไปลายยังเลย เฮ็ดเท่าสิได้เมเท่าแล้วคอยเบิ่งได้ เจอแต่เฮ็ดเท่า เราเข้มโหนี่ก่อน อ่านผ้าดังทื่อทื่อทุกคนเลย เราเบิ่งหอยแถวนี้นะ หอยเหลือ หอยเด้อละ โอ้กันมีคำเถอะ เอาเหมันคว้างสิปลาเลย อย่าเบิ่งว่าปลามันเยอะใช่ไหมล่ะแต่จิตว่าเยอะเลยได้จะพมือเลยพุ่นเนาะ บ่เคยตึกกินเท่านึงเลยพุ่นเนาะ เยอะแล้ว ปลานี่ น้ำมันกว้างได้ปีนี้ ฮะบอลเสียวอยู่พุ่นนะ เดือน12ก็เยอะแล้วนี่ก็ตึกเยอะเดือน12นะนี่มาถึงแล้วบัดนี้ นาที ไก่จะกระต้อยไปก่อน แต่ที่รับแล้วไปยาก โอ้ ยอรับอะไร ผู้เป็นคอยบ่
ลักพูดแล้ว
ฮะ
ลักพูดแล้วมัดไป
เดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อนนี่เทงมันก็มีเหือมางเลยเถียงเก่านี่
เย็น
เย็นเป็นเรา จักมือล่มละโจมมันไปตั้งอยู่
อะไรนี้ว่า
วังน้ำวังน้ำผายผู้
อะไรนี้ท่านว่าอะไร
โอ้ชิเลอเบ็ดนะผู้คอยนะ
นี่ล่ะหักพูดแล้วก็มัดมันนี่
เออเป็นผู้เบ็ดเด้อนะ หากะผู้มันหากะมาฮอดบ่ได้ดอกมาแต่เช้านี่แต่จิต
แล้วก็มาตรงนี้
ค้างชิเลอ
ทางเนี้ยทางน่ะ
เอาฮอดกันนี่ ว้าต้องมาแต่เช้าฮอดกันนี่เชียว
มาสวยแล้วเองแล้ว 2 โมงวันนี้นะ
ล้างเอ็นเช้าไม่ยาก
จะมาใช้ได้หลายไปเลย จะมาใช้
ทุกคนวันนี้ฝนมาแล้วทุกคนเลย ฝนก็มาแล้วจักจะมืดเลยบ่มื้อนี้ ตกลัดทางแล้วได้พูดนะมืดฝนขนาดเลย จอยอยู่ยามที่ไผมาจากมื้อนี้นะ ฝนแห้งขนาดเลย ฮะ นางอกมาละ ขึ้นมานั่งพังฝนก็ทุกคนเลย ว่าสิมาหาเฮ็ดเมื่อกี้แรงนะว่าเมื่อมาลบมือมื้อนี้นะ แต่ว่าบิได้มือซ้ำ น่าจะได้นอนนำตาจิตมื้อนี้ได้ ว่าสิ หาตึกอยู่ป่าผายทุกคนเพิ่นจะปล่อยละ แต่ว่าเพิ่นเอาไปรอบนึงแล้วมันใหญ่เลย ว่าอะไร ปล่อยแล้วก็ยังไม่ถึงนี่นะ แต่ว่าอยากก่อน เอาได้แล้วสิลาบ เพราะว่าฝนตกลงมาทางยะละ มีได้มื้อมื้อนะ นี่นอนไปคูตาจิตก่อนมานี่ ไปลงมาหาตึกปลาก่อนมานี่ นี่ก็ให้หาดนี่ได้ จักสิได้หรือบ่นะ ไปตึกลองมันก่อน ไปเบิ่งทดสอบเบิ่งปลาว่ามันใหญ่หรือยัง บ่นี่เสียทุกคน แต่ฝนมันจะตก จักมันขึ้นมาจักบ่ บ่ได้คุยมัน ใส่ขี้โง่เลย หว่านลงไปเลย จะกินหรือบ่นะ ไปเรียบหลายอยู่เลย ถืกอยู่บ่ทุกคนเลย ถืก ถืก ถืกอยู่ ถืกอยู่ อยู่หรือบ่ได้ โอ้ย ปลดหมวกก่อน ห้อง หกมันจะ โอ้ ถืกทุกคนเลย ใหญ่ตัวใด เฮ้ย ตัวใด ใหญ่เติบ แก้มันก่อน ไอ้ตัวหนึ่งแล้ว ใหญ่แต่มีใหญ่คักเปลอ ปลาป่อย ดอกนะ ปลาป่อย 3 เดือน ใหญ่ส่ำนั้นละ แต่โอเคแล้วใหญ่นะ โอ้ย ถือไม้ก่อน นี่ หลายตัวทุกคนเลย โอ้ย ยุ่มยางเลย นี่ นี่ มาแล้วหลายตัวคนเลย เอาเลยตัวใหญ่นะ ขนาด ตัวใหญ่ก็ ขนาดนี้ก็ยังถือนะ ตัวน้อยปล่อยตัวน้อย ปล่อยไว้มันโตมันนอกเลย ตัวน้อยปล่อยนะ โอ้ หนาใหญ่เลยตัวเลย ปล่อย3 เดือนนึงไงล่ะ ถือโอเคอยู่นี่ เอา4 ตัวพอนะ แต่ว่าซุ่มน้อยปล่อยเลย อันนี้ตัวก็ปล่อยมันหลังไงนะ อันนั้นจะแป้งปล่อยก่อนนะ เอาปล่อยมันหลังน้อยอยู่นี่ เดือน12ไงนี่นะ ปล่อยก่อน ไปบ่ ปล่อยไปตัวน้อยปล่อยตัวเลย ตัวใหญ่นะเอาเก็บไปกินทุกคนตึกอีรอบสองมานี่เอาอีรอบนี้พอนะ พอกินสองคนกับตาจิตเอาพอกินระยะนะ ผลเข้ามาไปฟอยได้ แล้วคอยยังมีได้มือมันนะว่าชี มาแล้วก็กลับมือนะ ฝนตกทางมันมืนมีได้มือ มันมืดละมันมืดละรถมัน เสี่ยงนะรถหางเรา มันนอกขาทาง พอเคยง้างตั้งแต่ พี่ แต่โคกฮอดบ้านหลายเธอแล้วรถนั้น เมื่อช่วงหน้าฝนนะมันตกน้ำมันจะนอกรถจักรก็จะจักหางแล้วไปมานี่ว่าในบนนี้นะพ่อนะบัดนี้ป่าได้4 ตัวนั่นกะ มอยอยู่คืออยู่บ่ ตามมันตึกเลย ถือ3 ตัวทุกคนเลย ถือ3 ตัวนะ3 ตัวก็น้อยเลย3 ตัวน้อยที่ค่อยปล่อยน้ำหลังกันนะ เอาป้า ปล่อยก่อนเหมียว เออน้อยเนาะ น้อยเลยตัวที่เขาปล่อยน้ำหลังน้อย ไป สิ้นปีพอเดี๋ยวไม่อีก ง่ายเลย สมอยเลย วัดคือกันเรา ที่วัดคือ ไปทุกคน บัดนี้กะเบิ่งปลาก่อน ปลากะสี่โตใหญ่เติบได้ ปล่อยไป 2 เดือน 2 เดือนกว่า ปลาที่เคยมีเกล็ดอะ เกล็ดหลุดหมด ปลากิแลบ ปลานี่ถ้ามันใหญ่ ก้อยแซ่บปลานะ ตัวนี้น้อย ว่าจะปล่อยกะมันน็อกละ แหถือนี่น็อก นี่ ได้สี่โตนะ ว่าสิจะก้อยกะ ยันมันมีแซ่บยามนี่ แต่จิตไปได้กินลาบได้ แต่ว่าข้อยจะปิ้งกับตำบักหุ่งทุกคนเลย เดี๋ยวปิ้งกับตำบักหุ่งมาละ แซ่บแน่ เพราะว่าพุ้นก้อยปลาแซ่บนะ เดือน 11 เดือน 12 นะ สิ้นปีพอดีปลาได้ใหญ่ ก้อยมันจะมันได้ นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่ก็ใหญ่แล้ว นี่ก็ปีนี้ปลาได้ ไป มาทดสอบเบิ่งแล้วทุกคนเลย ปลากะถือว่าปีนี้ได้กินปลาใหญ่นะ นี่ก็ปล่อยไป 2 เดือนกว่า เกือบ 3 เดือน นี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่นี่ก็นะ ไป เมือล้างปิ้งก่อน จุ่มน้ำล้างปลาก่อนไหม พอดีกินน้ำปลานี่ ปีนี้แสดงว่าปลาเยอะไวเลยปีนี้ น้ำมันกว้างพุ่น มาขึ้นมาเทิงเถียงก่อนมาเลย มาเทิงเถียง ตาจิตนึ่งข้าว ตาจิต
ข้าว
ว้า นึ่งข้าวปิ้งปลาต่อ แซ่บๆ มานี่ กับตำบักหุ่ง หนีบไปก่อน เดี๋ยวเท้าเข้าแล้วก็สิได้ปิ้งเลย เสื้อเกลือตาจิต เสื้อเกลือท่าแล้วมันแซ่บ นี่ มันเค็มนะ รอข้าวสุกแล้วก็สิได้ปิ้งปลาแล้วก็ตำบักหุ่งเลย บรรยากาศยามค่ำอยู่ไฮ่ คักเลยทุกคนเลย บรรยากาศดีเด้ ฝนกะสวาดมากินนี่มิดมาแล้ว จักไปทางเลยฝนก็ได้ มืดขึ้นมาอยู่ภูเตอร์มืดอยู่นะ เจ้าตกมื้อแลงไปจักดอกผู้ มืดอยู่ได้ฝนได้ ค่ำมากะเขตตะเอกฮ้องแซวๆ บรรยากาศดีดี อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่ไฮ่คักเด้ หนังปลาโหดเข้ากะเลาะมาหุงไปพร้อมเลย จักก็เอาพาเลยมันยังแลบยังแสบนี่ เอาเล็กคูดนั่นเส้นมันใหญ่ก็ละ ผมเท้าเข้าก่อนมาเลย มาคนมาเลยมาเท้าเข้าก่อน เข้าสุดละ มาเลย สะเอาไฟกันก่อน ปิ้งปลาได้บัดนี่เท้าเข้าเดียวละ มาตัว แต่ว่ามันยังจะมันไปเลยแต่ป่าเดือน11มัน จีตึกไปยังล่ะ ไปนะ มานี่มา ตำหุงกันตัวเลย ปรุงแจ่วเรียบร้อยนะ หอมจวดจวดเลย ตำก่อนหอมทะเลก่อนเลย หอมเประนี่เประนี่แซ่บ
เด้อ
เประกำน่ะพี่ได้แซ่บตัวใด
เออเอาล่ะ
ได้หอมได้ สุดยอด อ๋อเหมือนเชียวตำหุงแซ่บนะ โอ้มากระทบมากระถินกันหลายเลย เป็นแซ่บจริงเลย หอมจวดโดด คือ โจ้นี่ เดี๋ยวไปเอาปิ้งปลามากินกับบัด หอมมาเลยหอมมาเปรนี่ ถือเปรนี่แซ่บเปรนี่ ค้างดีๆปานเลยค้างนี่ ลืมเบิ่ง มาแซ่บๆบัดนี้กับตำมะฮุงปะก่อนพวกได้สองโตกับตะจิต จังหมดเลยบ่ดอกมันนี่ เมื่อจีดอกจะกินข้าวแห้งละ
อืม
ง่ายว่าไอ้ป่าปีนี้น้อง
นี่ไว้นะ ปักญาได้บ่ปักญาได้
ปล่อย
น้อยน้อยบ่
น้อยพอ
น้อยครับ
ทุกคนมาเรียบร้อยบัดนี้
ลงเลย
โอ้ปีปากอะเข้ากะติ๊บเอามือมาละมีติ๊บน้อยๆนี่ยัดเต็มเลยอยู่ไหนนี่กัน ตกเอา
อย่าพานบ่
เอาตะจิตลงมือ จวดจวด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้า กินข้าวแรงแต่ยังนะคำคักมาเลยนะ แต่เว้นก็เริ่มตกดินแล้ว มาแล้ว มันก็นี่ฝนตก เป็นแต่ยามจิบเนาะฝนเนาะกันเนาะมิดบาเดียวโลด ฝนตกก้อนเมฆ ปากกาปากแก้มหนูนะ
นี่ปลาไปนี่นี่ ไป
ต่อยา
น้อยเนาะ
ตัวป้อมหลังนะ
เออกายเยอะไม่ได้กายเยอะแล้ว
มันป้อมหลังกันดิ
เออนั่นน่ะ โอ้ยเฮ้ย โคแล้ว มาแล้ว
ได้เขา น้ำหมดเลย
ว่าละ เจ็บกบเจ็บอะไร เนาะมันนี่ คือเก่าอยู่ค่ะ
แดง
ได้
ไม่มีน้ำเด็ก น้ำรูป น้ำรูปมันเข้าแดง
ที่เข้าแล้วเอามาเว้นโลดมีเก็บนะ ถ้ามันอ่อน เอาลำดับใจไม่ได้เอาในบ่ใจคักดับคักเนาะ เชโดโน่นี่คักเนาะ เชื่อชอบนะมีดีเลย
เฮ้อละเฮ้อละห้ารถ
ฮะ
เฮ้อละห้าไทย
อ๋อมันมีเฮเถอะ ที่ยังคิวด้านนอกเนาะ ยังคิวด้านไม่ลืม
เฮ้ยเอ็ดคือเฮาแก่คือพันไม่เลย
เฮเนาะ เฮ
คือพยายาม
เนี่ยคือเฮคือ เอาเฮ็ดไปเอาก็เยอะมันเนาะ เนาะ เอาเยอะหมดเอาก็เนาะ เอาชื่อบอกเอาเก็บนะ คุยได้ก็เอาบอก
ขอ
ฮะ ขอละ
เอามันนี่ก็กินข้าวกินน้ำอิ่มมันทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มก็ค้ำพอดีเลยพอดีค้ำเลยมืดนะ เธอเห็นตกดินครับ เอาคอยกะมาขอขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอมกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจคอยตลอดมานะ คลิปนี้วิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก็ทุกคนเลยเดี๋ยวหาขอตัวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าขอว่าสบายดี